กฎแห่งกรรมทดแทนกันไม่ได้นะ เรื่องเล่าแม่ครัววัดตายแล้วกลับชาติมาเกิดเป็นสุนัขที่วัดต้องพบเจอวิบากกรรมที่ไม่อาจเลี่ยงได้ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับและหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับวันนี้เรามาฟังเรื่องราวของแม่ครัววัดตายแล้วกลับชาติมาเกิดเป็นสุนัขเป็นเรื่องเล่ากฎแห่งกรรมเชื่อไม่เชื่อก็ตามทีนะแต่ขอให้เข้าใจกฎแห่งกรรมก็พอ การเวียนว่ายตายเกิดคนกลับชาติมาเกิดเป็นสัตว์สัตว์กลับชาติมาเกิดเป็นคนเรื่องของการระลึกชาติได้อะไรทำนองนี้ก็มีให้ประจักษ์มากมายในโลกนี้โดยเฉพาะคนไทยชาวพุทธที่มีความเชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรมเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนั้นจะพิจารณาเห็นความเป็นจริงนั้นๆแต่ก็ยังมีคนส่วนหนึ่งที่ปรามาสว่ามันเป็นความงมงายของคนที่ชอบทึกทักคล้อยตามงั้นเราลองมาพิจารณาเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันดูนะครับเรื่องก็มีอยู่ว่าแม่น้อยก็ไปอยู่ประจำที่วัดจังหวัดอ่างทองไปทำหน้าที่เป็นแม่ครัวใหญ่เพราะแกมีฝีมือเรื่องอาหารเป็นอย่างดีอีกทั้งลูกหลานสมัยนี้ก็ไม่ค่อยยินดีที่จะมีผู้ปกครองร่วมอยู่ในครอบครัวใหม่ของเขาแม่น้อยเลยรู้สึกว่าอยู่ที่วัดนั้นจะสบายใจกว่าวัดนี้เป็นวัดปฏิบัติกรรมฐานที่มีชื่อเสียงมากวัดหนึ่งมีสาธุชนเข้ามาศึกษาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานกันมากทุกวันจนถึงเวลาค่ำเริ่มแรกแม่น้อยนั้นก็ร่วมฝึกกับเขาไปด้วยแต่จิตมันไม่ว่างสุดท้ายแล้วขอมาเอาดีทางครัวอย่างเดียวพออยู่มาวันหนึ่งแม่น้อยสังเกตเห็นว่าหลายวันมานี้พวกกุ้งปลาอาหารเนื้อมักจะถูกขโมยไปบ่อยครั้งจึงไปซุ่มจับขโมยอยู่เงียบๆและแล้วก็จับได้ว่าหมาน้อยตัวหนึ่งแอบมาคาบเนื้อคาบปลาไปเป็นประจำตามเวลาอันที่จริงแล้วแม่น้อยไม่ใช่คนใจดำอำมหิตอย่างไร แต่ในวันนั้นอารมณ์เสียดายเนื้อสัตว์ที่ตนได้ซื้อมาจนลืมคุณค่าของเนื้อสัตว์ที่ยังมีชีวิตอยู่ตัวนั้นแม่น้อยยกน้ำเดือดๆทางหม้อสาดโครมไปที่เจ้าหมาน้อยเสียงร้องแสดงความเจ็บปวดและตกใจสุดขีดของมันทำให้คนรอบข้างต้องออกมาดูกันหมดแม่น้อยเองก็ตกใจในการกระทำของตัวเองแต่ก็สายเสียแล้วแม่น้อยใจสั่นเดินตามหมาน้อยตัวนั้นที่ค่อยๆลากขาโซเซเข้าไปถึงหลังป่าช้า แม่น้อยเห็นมันหมดแรงล้มลงในที่นั้นแม่น้อยได้เห็นแม่หมาขาหลังพิการทั้งสองข้างอีกทั้งกำลังตั้งท้องอยู่มันมองดูแม่น้อยและมองดูหมาน้อยที่เจ็บปวดจนหมดสติล้มลงตรงหน้าด้วยสายตาหวาดผวาอย่างที่สุดแม่น้อยน้ำตาไหลพรูรู้ได้ด้วยจิตสำนึกว่าหมาขโมยตัวนี้อาจเป็นลูกของแม่หมาพิการตัวนั้นมันคงไปขโมยอาหารมาเลี้ยงแม่พิการของมันเพื่อชดใช้ความผิดบาปที่ก่อกรรมไว้กับหมาน้อยและแม่ของมันแม่น้อยจึงเอาอาหารเหลือจากพระฉันเพลแล้วไปเลี้ยงดูหมาทั้งสองทุกวันไม่กี่วันต่อมาหมาน้อยที่ถูกน้ำร้อนลวกก็ตายเพราะทนพิษน้ำร้อนลวกไม่ไหวแม่หมาร้องโหยหวนอยู่หลายคืนติดติดกันจากนั้นเป็นต้นมาแม่น้อยที่เป็นคนสนุกสนานชอบหยอกล้อใครๆก็กลายเป็นคนเงียบขรึมมีอาการซึมเศร้าอีกไม่กี่วันต่อมาทางวัดจัดงานฉลองต้อนรับกฐินเป็นวันที่ต้องทำอาหารเลี้ยงพระเลี้ยงคนมากมายแม่น้อยต้องรับงานหนักตื่นตั้งแต่เช้าก่อฟืนต้มน้ำหม้อใหญ่ไว้ระหว่างนี้แม่น้อยใจคอไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวอยู่ๆก็เหยียบพลาดหล่นจากชานครัวชั้นบนลงมาที่พื้นครัวชั้นล่างเคราะห์ดีที่ชานครัวชั้นบนไม่สูงมากแต่อย่างกับเจาะจงแม่น้อยหล่นลงตรงหม้อน้ำต้มเดือดใบใหญ่ที่อยู่ชั้นล่างพอดีวินาทีนั้นถ้าหากไม่ใช่แม่ประคองเป็นคนหูไวตาไวและมือไว ผลักร่างของแม่น้อยให้ห่างออกไปก่อนจะปะทะหม้อน้ำร้อนเพียงแค่คืบแม่น้อยคงจะสุกอยู่ในหม้อน้ำใบใหญ่นั้นเสียแล้วแต่ถึงกระนั้นขาของแม่น้อยก็ฟาดลงไปกับหม้อน้ำอย่างแรงมีผลทำให้หม้อน้ำเอียงคว่ำน้ำเดือดเดือดราดถูกแม่น้อยไปครึ่งตัวแม่น้อยได้ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลในวันที่3ของการรักษาเพราะทนพิษบาดแผลน้ำร้อนลวกไม่ไหว วันรุ่งขึ้นหลังจากแม่น้อยได้เสียชีวิตไปแล้วแม่หมาพิการตัวนั้นก็ได้คลอดลูกออกมา6ตัวทุกตัวอ้วนท้วมน่ารักพอลืมตาก็ออกมาหากินเองได้ทันทีลูกหมาตัวหนึ่งสีขาวจุดดำท่านเจ้าอาวาสบอกว่ามันคือแม่น้อยกลับชาติมาเกิดขอให้แม่ชีที่วัดเลี้ยงดูให้ดีนะครั้งแรกทุกคนก็ยังไม่ปักใจเชื่อคิดว่าหลวงพ่อล้อเล่นแต่พอเรียกมันว่าแม่น้อยมันก็รู้ตัวพอโตขึ้นมาแม่น้อยรู้จักคาบปิ่นโตติดตามหลวงพ่อไปบิณฑบาตพอกลับถึงวัดมันจะถวายปิ่นโตอาหารลงบนผ้าที่หลวงพ่อรองรับเหมือนสีกาที่ไม่กล้าแตะจีวรของหลวงพ่อหลวงพ่อเองก็ไม่เคยแตะต้องหมาสีกาแม่น้อยยิ่งกว่านั้นหมาสีกาแม่น้อยยังรู้จักกราบไหว้เฝ้าพระทำวัดและฟังเทศฟังธรรมเป็นประจำเช่นนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วว่าแม่น้อยกลับชาติมาเกิดใหม่ อยู่มาวันหนึ่งเมื่อเรามาเยี่ยมแม่น้อยเห็นรถเจ๊ปุ๋ยแต่ไกลก็จำได้เพราะเจ๊ปุ๋ยมาเยี่ยมบ่อยแต่ข้าพเจ้าเพิ่งจะมาเป็นครั้งแรกแม่น้อยแสดงอาการตื่นเต้นดีใจเหมือนรู้จักกันมาก่อนเธอยืนขึ้นใช้ขาหน้าทั้งสองข้างเกาะบนหน้าขาของข้าพเจ้ามองดูข้าพเจ้าเหมือนจะพูดอะไรแล้วน้ำตาก็ไหลพรากข้าพเจ้าเรียกได้คำเดียวว่าแม่น้อยแล้วเราก็ร้องไห้ไปด้วยกันเจ๊ปุ๋ยก็รีบอุ้มแม่น้อยออกไปจากข้าพเจ้าตัดบทว่าเราไปกราบหลวงพ่อกันเถอะหลวงพ่อเล่าเรื่องราวของแม่น้อยให้เราฟังอีกมากมายอันเป็นประจักษ์หลักฐานแม่น้อยเองก็ซุกอยู่ข้างเจ๊ปุ๋ยนั่งนิ่งฟังอยู่ตลอดเจ๊ปุ๋ยแกะขนมจากใส่จานให้แม่น้อยแต่ครั้งนี้ไม่รู้ทำไมเจ๊ปุ๋ยจะชวนชิมอย่างไรแม่น้อยก็ไม่ยอมกินข้าพเจ้าจึงพูดกับแม่น้อยว่าเมื่อก่อกรรมใดไว้ก็ต้องชดใช้ผลกรรมนั้นใครก็ไม่อาจชดใช้แทนกันได้แม้ชาตินี้จะต้องเกิดกลายมาเป็นสุนัขแต่ก็ยังมีบุญได้อยู่วัดติดตามรับใช้หลวงพ่อขอให้จิตสำนึกดีของแม่น้อยจงคงอยู่เรื่อยไปมันฟังธรรมสำนึกขอขมาเป็นสุนัขก็กลับชาติเป็นคนได้อีกนะแม่น้อย เมื่อแม่น้อยได้ยินอย่างนั้นดูเหมือนว่าแม่น้อยจะคิดได้จากคำพูดของข้าพเจ้าเองเธอจึงยอมกินขนมจากจนหมดจานสุดท้ายตอนที่เราพากันขึ้นรถกลับแม่น้อยยังยืนกระดิกหางส่งเราจนลับตาทุกท่านสังเกตหรือไม่ครับว่าเรื่องของเวรกรรมนั้นต่อให้เราทำโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามเมื่อกรรมมันได้เกิดขึ้นมาแล้วมันก็จะเป็นวิบากกรรมติดตามตัวเรามารอวันที่จะส่งผลไม่ช้าก็เร็วก็ลองพิจารณากันดูนะครับสำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านผู้บังเกิดจิตศรัทธาจากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเราทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับสาธุ